สวัสดีครับ ผมนายประสงค์สุขจิตฐานนท์ ผู้จัดการสาขาบริษัทซันแลนด์รีซอร์สจำกัด มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน และโรงเรียนบ้านคลองนกกระทุงนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับกิจกรรมของบริษัทด้าน CSR ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมชุมชนรอบข้างโรงงานนะครับ โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุงมีกิจกรรมคือกิจกรรมยุวเกษตรกร ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้เด็กนักเรียน มีการเรียนรู้กิจกรรมด้านเกษตรกรรูปแบบต่างๆ เช่น การปลูกผัก เลี้ยงปลาในนาข้าว การเลี้ยงไก่ไข่ ทางบริษัทจึงได้ทำกิจกรรมเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านคลองนกกระทุงก็คือ เรามีการทำกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลากับเด็กนักเรียน ส่งเสริมพันธุ์ไก่ไข่ให้นักเรียนเลี้ยง และส่งเสริมพันธุ์ไม้ต่างๆ ให้นักเรียนเพาะปลูก เท่าที่เราสนับสนุนมานี้ เราเห็นพัฒนาการของกิจกรรมนี้ไปในทางที่ดีมาก บริษัทมีความภาคภูมิใจที่จะสนับสนุนกิจกรรมนี้กับโรงเรียนบ้านคลองนกกระทุงตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ